สวัสดีครับ สวัสดีประจำ EP ที่ 9 นะครับ เป็นเย็นของวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็ถ่ายหลาย EP หน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่แปลงของแตงโมนะครับ จริงๆถ่ายไปก่อนแล้วนะครับ ก็มาเปิดคลิปย้อนหลังนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปรับชมตอนที่กระบวนการทำนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงของแตงโมอินทรีย์นะครับ ซึ่งจะมีอยู่3แถวนะครับ แถวตรงกลางเนี่ยจะเป็นต้นคู่นะครับอัตราส่วนในการใส่นะครับเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์ครับ ปุ๋ยหมักอินทรีย์ที่เราทำใส่กระสอบใน EP ก่อนหน้านี้ครับ ก็การหมักก็ประมาณ 1 เดือนนะครับ ก็ใส่ 2 ประมาณนะครับ 2 กระสอบต่อ 1 แถวนะครับ ตรงกลางก็อาจจะสัก 3 กระสอบถึง 4 กระสอบนะครับ แล้วก็ตรงข้างๆก็ 2 กระสอบ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เริ่มจากการไถพรวนดินนะครับไถเปิดหน้าดินนะครับ ตรงนี้เราได้ทำการวางเทปน้ำหยดไว้แล้วนะครับแล้วก็เปิดน้ำให้น้ำเนี่ยเขาเกิดความชุ่มชื้นอยู่ที่ดินก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยไถพรวนนะครับ วันนี้มีคุณตานะครับ ซึ่งเป็นญาติกันบ้านอยู่ข้างๆนะครับ ก็ได้มาเยี่ยมชมการทำเกษตรของเราครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใช้คราดทำการ เกลี่ยหน้าดินให้เข้าเสมอกันนะครับ แล้วก็เป็นการ ทำการเก็บทำการเคลียร์วัสดุ อย่างเช่นพวกกิ่งไม้พวกรากไม้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ไถใหม่นะครับ เราก็ทำการเคลียร์ออกเพื่อเตรียมที่จะลง ปุ๋ยหมักต่อไปครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำอินทรีย์วัตถุหรือว่าปุ๋ยหมักที่เราได้ทำการหมักไว้นะครับเราก็จะนะครับนำมาใส่ใน แปลงที่เราได้ทำการไถ ไว้นะครับ โดยอัตราส่วนก็อยู่ที่นะครับแถวละประมาณ 2 กระสอบนะครับ ตรงกลางก็ 3-4 กระสอบก็ประมาณนี้ครับเราก็จะนำปุ๋ยหมักนะครับไปโรยใส่ในแปลงเลยครับ พอทำการนำปุ๋ยหมักไปโรยเสร็จก็จะได้ลักษณะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะทำการ เตรียมไถในขั้นตอนต่อไปครับ จากนั้นเราก็จะทำการไถพรวนนะครับ โดยเราจะไถ2รอบนะครับ ไถไปกลับ เพื่อให้ วัตถุอินทรีย์นะครับ กับดินเนี่ยเขา เกิดการผสมคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่ไถเสร็จเราก็จะใช้คราดนะครับในการ แต่งให้เขาเป็นร่องนะครับ เป็นร่องเป็นแนวให้สวยงามนะครับ เพื่อ ให้ ดูเป็นระเบียบนะครับแล้วก็ง่ายต่อการปลูกนะครับ ก็จะเข้าสู่กระบวนการปลูกในขั้นตอนต่อไปครับ จากนั้นเราก็จะทำการนำเทปน้ำหยดนะครับ มาวาง กลับที่เดิมนะครับ แล้วก็จะนำเมล็ดที่เราอบนะครับ นี่เป็นเมล็ดที่เราอบรอบ2รอบแรกคือเราเอาใส่ถาดเพาะเนี่ยเขาอบใหม่เขาเริ่มงอกก็เลยจะเอาลงแปลงปลูกเลยนะครับ จะไม่ได้ชำในถาดเพาะก่อนนะครับ โดยระยะห่างก็อยู่ที่ 40 เซนนะครับ ก็ได้ทำการตัดท่อ 40 เซนนะครับ วางเป็นแนว แล้วก็ปลูกตามท่อเลยครับ แถวด้านข้างจะปลูก เป็น1แถวนะครับ แต่ว่าตรงกลางจะปลูกเป็น2แถวนะครับ เป็นปลูกเป็นต้นคู่นะครับ ครับจากวันที่ลงเมล็ดนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว 8 วันนะครับ เขาก็จะเริ่มงอกเป็นต้นกล้าขึ้นมาครับ ใบจริงกำลังเริ่มแทงใบจริงนะครับ ก็อาจจะมีบางช่วงที่อาจจะไม่เกิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งปัญหานะครับ ถ้าเราลงแบบเมล็ดเลยไม่ได้เพาะต้นกล้าให้เขางอกก่อนนะครับ เราก็จะเอาต้นกล้าที่ทำการเพาะ เมื่อวันที่5นะครับ ก็คือจะเพาะก่อน ชุดที่ลงเมล็ดเลยอยู่ ประมาณ 3 วันนะครับ ก็จะโตไล่เลี่ยกันครับ ก็จะนำต้นกล้านะครับมาปลูกเพิ่มนะครับ เพราะว่าตอนที่เราลงเมล็ดเลยตั้งแต่วันที่8นะครับ วันเสาร์ที่8 ก็คือจะได้แค่ประมาณเกือบครึ่งนึงนะครับ ก็ยังเหลืออีกครึ่งนึง ก็จะนำต้นกล้าที่เราเพาะในถาดเพาะนะครับ มาลงเพิ่มให้ครบ1โดมนะครับ ก็อยู่ที่น่าจะประมาณ 100 กว่าต้นครับ ประมาณอยู่ที่100 ต้นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตอีกครั้งนึงนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ